สวัสดีครับ หลังจากแกะกล่องรองเท้าไปแล้ว วันนี้ หมาเห่า หมายกพวกตีกันละ อ่ะ คือวันนี้หลังจากแกะกล่องไปแล้วก็เลยจะมาถ่าย การวิ่งครั้งแรกกับเจ้า สามหกหนึ่ง Furious นะครับ โดยที่ การวิ่งนอกจากความรู้สึกแล้วผมจะวัดโดยเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ โดยใช้นี่เลย Garmin Dynamic Pod นะครับ ซึ่งตัวนี้จะสามารถวัดได้ทั้งระยะก้าวอ่ารอบขาที่มันไม่ได้มาจากการ แกว่งแขนนะครับโอ้ผู้ร่วมวิดีโออ่าไม่ได้มาจากการแกว่งแขนนะครับ จะเป็นการมาจากร่างกายของเราโดยตรง แล้วก็วัดเรื่อง ground contact time แล้วก็ค่า vertical ratio หรืออะไรอื่นๆอีกเยอะแยะเลย ซึ่งวัดผลวิทยาศาสตร์ และผมใส่ตัว heart rate ที่เป็นสายคาดอกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ก็จะวัดค่า heart rate ออกมาได้แม่นกว่าการวัดที่ข้อมือด้วยนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ลอง stride ไปสั้นๆ ที่ความเร็วแบบ pace สามกว่าอะไรเงี้ยคือรองเท้ามันตอบสนองดีมากแล้วไม่มีอาการสะท้านเลยนะครับ แผ่นคาร์บอนคือดีโคตรเลย ทีนี้วันนี้ผมจะเอามา test สัก ห้า กิโลแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยว วิ่งเสร็จจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า สามหกหนึ่ง Furious เนี่ยมันวิ่งแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่วันนี้คุณแม่ก็ใส่ สามหกหนึ่ง Furious มาเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ใส่ Furious มาเหมือนกัน ของแม่จะเป็นสีใหม่เลยนะครับ สี เอเชียนเกม ของผมนี่เป็นสีแบบ สีแดงสีตรุษจีนหรือเปล่านะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวไปวิ่งกันนะครับ
เห็น
วิ่งเสร็จแล้วครับ อ่า ความรู้สึกที่ได้กับเจ้า Furious ก็คือ โคตรแรงเลย มันมันแรงมากๆ แรง ถ้าส่วนตัวผมผมให้มันแรงกว่า Next Percent แรงกว่า Adios และก็แรงกว่า Flame แน่นอนอยู่แล้วเนี่ย คือ มันมันแรงมากๆด้วย ผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันมาจากทรง รองเท้าของมัน ซึ่งทรงถ้าเราสังเกต เราจะเห็นว่าความโค้ง Meta Rocker มันอ่ะ มันเริ่มมาแต่ตรงนี้เลย เยอะมาก แล้วด้วยความที่กลางเท้าอ่ะมันไม่มีนะครับ มันทำให้เวลาเราลงน้ำหนักอ่ะ มันจะถ่ายแรงไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น มันไม่มีส่วนที่นั่น แล้วก็คือมันจะแยกแยกส่วนกันนะครับ ระหว่างส้นเท้ากับตัวหน้าเท้า มันเลยเหมือนมันไม่ถ่วงกันไม่หน่วงกัน แล้วตัวน้ำหนักมันที่ผมว่าตอนแรกอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบกรัมอ่ะ มันเป็นเหมือนการสร้างโมเมนตัมอ่ะ คือคู่เนี้ย ถ้ารอบขาเดี๋ยวผม แป๊บหนึ่งขอ โทรศัพท์ก่อน อ่ะ คือเดี๋ยว เดี๋ยวหาผมโม้ เดี๋ยวมาดูค่ากันที่เป็นวิทยาศาสตร์เลยดีกว่า จาก Garmin Connect เดี๋ยวรอ sync แป๊บหนึ่งอ่ะระหว่างนี้ผมขอพูดไปก่อนคือ โฟมมันอะ ถ้าเกิดเราบีบเราจับด้วยมือ เราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแข็ง แต่เอาจริงๆมันไม่แข็งเลย ไม่แข็งแล้วมันมันไม่ยวบไม่ยุบเยอะเหมือนกับของ โฟม Zoom X ผมว่า character มันจะคล้ายๆโฟม Lightstrike Pro คล้ายๆกัน คือเขาบอกว่ามันเป็น Super Critical Pebax ซึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราดูอ่ะ มันจะรูปร่างเหมือนเป็นเม็ดๆจะเราเราจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆ Endorphin Pro คล้ายๆ Apex Beat แต่ feel อ่ะ feel มันเหมือน Super Critical จริงๆแหละ คือ มันมีการยุบตัวลงไป แต่มันยุบแล้วมันคืนตัวไวมาก แล้วมันยุบไม่เยอะ มันยุบไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็นั่น คือส่วนหนึ่งอ่ะผมว่าด้วยแผ่นคาร์บอนของมัน เนี่ยแผ่นคาร์บอน ถ้าเราดูอ่ะ ถ้าเกิดท่านใดมี Flame นะครับ ลองเทียบดูก็ได้ เราจะเห็นว่าแผ่นคาร์บอนมันค่อนข้างที่จะกว้างและใหญ่กว่าเนี่ย คือผมว่ามันมันใหญ่มากนะแผ่นคาร์บอน แล้วมีปีกตรงเนี้ย อ่า คือด้วยความที่แผ่นมันใหญ่ แล้วอย่างที่ผมบอกในคลิปแกะกล่องไปว่า แผ่นมันแข็งกว่าของ Flame มันงอยากกว่า แรงดีดมันเลยสูงกว่า และด้วยทรงรองเท้าที่มันเป็นทรง Meta Rocker อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราลงไป แล้วมันถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้าอย่างนี้ แล้วมันก็จะดีดไปเลย มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราจะล้มตลอดเวลา ความผลักมันสูงมากๆ แต่มันเวลาเหยียบมันไม่ได้รู้สึกหลังเต่าเหมือนกับเอ่อ Epic Beat Speed หนึ่งจุดห้า หรือว่า Flame สอง มัน แต่มันหักหัก แต่มันไม่หักเป็นมุมเหมือน Next Percent มันหักแบบโค้ง โค้งโค้งมากๆเลย ซึ่งตรงนี้มันดีมาก คือแบบเราสามารถกด pace ได้แบบดีมากๆเลยนะครับ คือแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่มันไม่ต้อง break in คือลงลงแล้วมันนุ่มพอที่จะวิ่งได้เลย แล้วก็มันไม่เหมือน Flame Flame วิ่งวันแรกๆผมจะงงๆกับมันยิ่งกิโลแรกผมจะงง อะไรวะอะไรวะอย่างเงี้ย แต่ไอ้คู่เนี้ยไม่ไม่ต้องปรับไม่ต้องจูนอะไรลงแล้วก็เอาวิ่งได้เลย ผมว่า feel มันคล้าย Xtep Reactive Coil Pro ที่ ยุบน้อยกว่า เบากว่า ส่งแรงได้เร็วกว่า ดีกว่า ดีกว่าเพราะแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่นถ้า Reactive Coil Pro มันจะมีแค่แกน X-Force ตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ค่ามาละ วันนี้ผมวิ่งไป ห้า โลนะครับ ที่ pace เฉลี่ย ห้าสองหนึ่ง มีกระชากสุดๆเลยไปได้ถึง pace สองห้าสี่ ซึ่ง ผมไม่เคยคิดว่าผมจะทำได้นะ pace เนี้ย ก็ไประยะสั้นๆ สักประมาณ ห้าสิบ เมตร มันแต่เห็นในกราฟมันแหลมไปเลยนะครับ อ่า heart rate อ่า สายคาดวันนี้เชื่อมเป็นบลูทูธมันก็เลยพอครบกิโลมันจะขาดตอนไปหน่อย ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็เป็นประมาณ pace tempo แหละนะครับ อ่า มาดูรอบขา รอบขาถือว่าไม่แย่เลย อย่าง Flame ผมบอกว่ารอบขาผมหาย แต่ตัวเนี้ยใส่วันแรกรอบขาก็ไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เลยนะครับ โอเคเลย ระยะเก้าได้ หนึ่งจุดศูนย์สอง เมตร ซึ่งโอเคเลย เพราะว่าปกติเก้าระยะเก้าผมจะอยู่แค่ประมาณ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เซนแถวๆนั้นนะครับ แต่วันนี้ไปได้ถึงเมตรหนึ่งเลยนะครับ การสั่นแนวดิ่ง อัตราแนวดิ่งนะ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะสูงจากพื้นนะครับ แปดจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ อ่า แล้วก็ ground contact time ผมถือว่าดีมากเลย คือมัน อ่า สองร้อยสามสิบสี่ millisecond นะครับ ก็คือมันเป็นสีฟ้าตลอดเลย ถือว่ามันเป็นรองเท้าที่มันไม่จม คือเรายกเท้าได้ไว มันแตะแล้วไป ยกเท้าได้ไวนะครับ อันนี้เป็นค่าวิทยาศาสตร์เลย ไม่ได้มโนเองนะครับ อ่า สมดุลซ้ายขวาก็ค่อนข้างโอเคนะ ห้าสิบสอง กับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้ขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรก็ถือว่าประมาณนี้ก็โอเคนะครับ แต่ถามว่าผมพูดมาเนี่ยมันดูมันดีไปหมดเลย แต่ถามว่าข้อเสียมีไหม มี ข้อเสียคือรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่เท้าล้มสักเท่าไหร่ เพราะขนาดผมเท้าไม่ล้มผมวิ่งผมยังรู้สึกเลยว่ามันไม่มั่นคงนะครับ มันไม่มั่นคงเป็นรองเท้าที่ไม่มั่นคงมากๆที่สุดคู่หนึ่งที่มีเลย คืออย่าง Flame หรือเอนโดฟินหรืออะไรนะครับ มันจะมีกรอบหุ้มตรงนี้ใช่ไหมครับหุ้มขึ้นมา เนี่ยไอ้ตรงเส้นนี้มันจะเป็นกรอบหุ้ม แต่อย่างที่ผมบอกในคลิปแกะกล่องคือของ Furious ไม่ได้เป็น กรอบหุ้มขึ้นมา มันเสมอนี่เลยนี่เนี่ยคือเท้าผมอยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ พอมันไม่ได้เป็นกรอบหุ้มขึ้นมา เวลาลงด้วยความที่โฟมมันแรงส่งสูงมากที่เขาบอกว่าแปดสิบ เท่าไหร่นะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่เกินจริงหรอกคือมันจะดิ้น มันจะดิ้นอะเวลาลงมันดิ้นอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันจะมันมันมันดิ้นมันดิ้นนิดนึงนะมันดิ้น ก่อนไปดิ้นแล้วก็ไป แต่ถามว่ามีปัญหาไหมหรือร้าวข้อเท้าไหมไม่ร้าวข้อ ไม่ร้าวข้อเท้านะครับ ไม่ร้าวขึ้นน่องต้นขาไม่ร้าวไม่มีอาการเจ็บตรงไหน ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันใกล้เคียงกับ Flame เลยคือเป็นรองเท้าที่วิ่งสบายเท้า แล้วก็หน้ากว้าง มันกระชับกว่า Flame ในทุกมิติ กระชับกว่าในทุกมิตินะครับ ทั้งความยาวความกว้างความสูงเพดานแต่กลางเท้าเหมือนกันเลยคือกลางเท้าไม่บีบ แล้วส้นพอเขาเปลี่ยนระบบการล็อกส้นมาเป็นเหมือนของ Adios Pro สอง ซึ่งเป็นล็อกส้นแบบตุ่มๆอ่ะ มันจะเห็นเลยว่านี่มันจะค่อนข้างแนบสนิทนะครับข้อเท้ามันจะไม่พองๆเหมือนกับของ Flame สองที่เป็นล็อกแบบ next percent อ่ะเนี่ยมันมันล็อกดีนะมันล็อกดี แต่ส้นมันจะไม่ได้แข็งแบบอย่างนั้นนะครับมันมันจะมีความอ่อนตัวกว่า แล้วก็ไม่มีอาการหลุดส้นตรงนี้ผมชอบมากกว่าของ Flame สอง ถ้าจะตินั่นแหละก็คือผมติสองอย่างแล้วกันคืออย่างแรกคือเรื่องความมั่นคงที่ผมว่าความมั่นคงมันอาจจะน้อยไปนิดนึงกับเชือก ซึ่งระบบการร้อยเชือกมันแปลกๆเวลาเราไล่เชือกมันจะยากนิดนึงแต่ผมว่าเดี๋ยวจะไปลองรื้อ แล้วก็ร้อยใหม่เองทั้งหมดเลยนะครับอาจจะได้ อะไรที่มันดีกว่านี้ นะครับก็โดยภาพรวมสำหรับการวิ่งวันแรกห้ากิโลที่เพจห้าสองหนึ่ง ผม happy กับมันมากผมตอนนี้ผมให้มันเป็นเบอร์หนึ่งอะของรองเท้าผมมันจะได้ไปอยู่เบอร์หนึ่งบนชั้นรองเท้าผมแล้วก็ เดี๋ยววันเสาร์ เอาไปวิ่ง สิบเจ็ดโลหรือมากกว่านั้นก็ไม่รู้นะครับแต่ยืนพื้นที่สิบเจ็ดโลแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าวิ่งยาวเป็นยังไงแล้วมันดีพอจะให้ผมหยิบไปใส่สุโขทัยมาราธอนหรือเปล่าหรือผมจะขับไปหา Flame เหมือนเดิมหรืออาจจะมีตัวไหนโผล่มาเซอร์ไพรส์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการวิ่งครั้งแรกกับสามหกหนึ่ง Flame ไม่ใช่ กับสามหกหนึ่ง Furious นะครับอ๋อไอปีกคาร์บอนเนี้ยผมไม่ได้พูดถึงมันใช่ไหมเพราะว่าผมวิ่งลงหน้าเท้าผมไม่ได้ลงส้นผมเลยตอบไม่ได้ว่ามันมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่หลังผมไปวิ่งยาวกับมันมานะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ